สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังจะพูดถึงรายการ Girl Planet 999 กันอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศอันดับนะคะ ตั้งแต่การประกาศอันดับรอบที่ 3 แล้วก็ 18 คนที่ได้ผ่านเข้ารอบเนี่ยนะคะ จนมาถึงการประกาศผลด่วนล่าสุดที่มีการประกาศออกมาเนี่ย ก็เป็นที่พูดถึงอยู่พอสมควรนะคะ เกี่ยวกับอันดับที่ประกาศออกมา เพราะว่าอย่างตั้งแต่รอบที่ประกาศ 18 คนเข้ารอบแล้วก็ท็อป 9 ในตอนนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงอยู่พอสมควร เพราะว่าในรอบนั้นเนี่ยคะแนนก็ถือว่ามีการพลิกมาเหมือนกันนะ เพราะว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่มีรายการมาเนี่ยคนที่ได้ในท็อป 9 เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนเดิมๆแต่ว่าสลับสับเปลี่ยนอันดับกันประมาณนี้ แต่พอมามีการประกาศ รอบที่ 3 เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าคะแนนค่อนข้างพลิก แล้วก็มี3คนนะคะที่ไม่เคยติดท็อป 9 เลยเนี่ยกลับเข้าสู่ท็อป 9 ได้ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกบางคนนะคะที่เหมือนว่าเคยอยู่ในท็อป 9 ตลอดเนี่ยก็ตกรอบไปนะคะ หรือว่าบางคนนะคะก็คะแนนตกอยู่พอสมควรนะคะ อย่างรุ่ยฉีแล้วก็แชฮยอนนั่นเอง แล้วก็ไช่ปิงนะคะที่ตกรอบไปในตอนนั้นนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่เยอะมากพอสมควร แล้วก็หลังจากที่มีการประกาศผลด่วนออกมาล่าสุดนะคะ ผลด่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่พูดถึงอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างพลิกไปจากเดิมมากๆเลย แล้วก็ ผู้แข่งขันที่ประกาศท็อป 9 มาในผลด่วนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมีทีมเกาหลี 8 คน แล้วก็ทีมจีน 1 คน แล้วก็เท่ากับว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ติดเลยนะคะ ก็เลยเป็นที่พูดถึงอยู่เยอะมากพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับ อันดับของผู้แข่งขัน รวมทั้งอันดับที่ 1 นะคะ ที่ประกาศออกมาก็คือแชฮยอนนั่นเอง ครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีการประกาศออกมาแล้วแชฮยอนนะคะ เธอเนี่ยนะอยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ ก็ถือว่าคะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งสูงขึ้นอยู่เยอะพอสมควร เพราะว่าอย่างการประกาศผลในรอบที่ 3 เนี่ยตอนนั้นเธออยู่ในอันดับที่ 11 แต่ว่ามาผลด่วนครั้งนี้เนี่ยเธอสามารถขึ้นมาได้อยู่ที่อันดับที่ 1 ก็ถือว่าพุ่งสูงขึ้นเยอะมากพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงแชฮยอนที่เธออยู่ในตำแหน่งที่ 1 เนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงความสามารถของเธอเรียกได้ว่าความสามารถเนี่ยเธอเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องนะคะ สามารถทำได้หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็สามารถทำโชว์ออกมาได้ดีมีเสน่ห์บนเวทีมากๆเลย แล้วก็ฐานแฟนคลับนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าแชฮยอนเนี่ยนะคะ เธอเป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย SM นะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ พูดถึงเธอในเรื่องนี้กันอยู่เยอะมากเลย รวมทั้งบุคลิกของเธอนะคะท่าทางต่างๆของเธอเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าหลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยมีบุคลิก มีท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับการเป็นเด็กฝึก SM มากๆ แล้วเธอนะคะก็ยังเคยเป็น เด็กฝึกที่ฝึกร่วมกันกับสมาชิกวง aespa ด้วย แล้วหลายๆคนนะคะก็มองว่าเธอเนี่ยก็มีฐานแฟนคลับจากการที่ไปเคยเป็นเด็กฝึกใน SM มาก่อนด้วยนะคะ อันนี้รวมทั้งถ้าพูดถึงแฟนอินเตอร์ เรามองว่าแชฮยอนเนี่ยเป็นทีม K คนหนึ่งที่มีแฟนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าด้วยลุคด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้เธอเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบนะคะ รวมทั้งความสามารถของเธอเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้แฟนอินเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างชอบแชฮยอนนะคะ แล้วก็มีการตั้งกระทู้พูดถึงอย่างใน Twitter เนี่ยก็มีการพูดถึงแชฮยอนอยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็คะแนนของเธอนะคะ จากที่ตกไปอันดับที่ 11 เนี่ยก็สามารถพุ่งขึ้นมาสู่อันดับที่ 1 ได้นะคะ ก็เหมือนว่า แฟนๆเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะ กระหน่ำโหวตให้แชฮยอนอยู่เยอะพอสมควร เพราะว่าเธอหลุดจาก top 9 ไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้คะแนนของเธอเนี่ยกลับสู่อันดับที่ 1 นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่าคิดว่าแชฮยอนเนี่ยนะคะจะสามารถอยู่ในอันดับที่ 1 ในวัน Final ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนว่าถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์อันดับได้เลยนะคะ ว่าในวัน Final เนี่ยใครบ้างนะคะจะเป็น 9 คนที่ได้เดบิวต์แล้วก็แต่ละอันดับเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างนะคะ เรามองว่าคะแนนก็น่าจะพลิกพอสมควรนะคะ ในวัน Final ก็คือไม่สามารถการันตีได้เลยนะคะ ว่าจะมีใครกันบ้าง แล้วก็ยังไงนะคะ แฟนๆก็จะต้องรอลุ้นกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แชฮยอนด้วยนะคะ เราเชื่อว่าเธอเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งที่1เนี่ยก็เป็นคนที่ถือว่าเหมาะสมนะคะ ด้วยความสามารถด้วยเสน่ห์ต่างๆนะคะ แล้วก็แฟนๆน่าจะโหวตให้เธออยู่เยอะพอสมควรนะคะ ยังไงนะคะ ใครที่ชอบแชฮยอนนะคะ ก็อย่าลืมโหวตแล้วก็ให้กำลังใจเธอด้วยนะคะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันว่าในวัน Final นะคะ เธอเนี่ยยังจะสามารถครองอันดับที่ 1 ได้อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แข่งขันทุกคนกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ